เอาละครับนี่ เรียกว่าบ้างเลย
ใช่มันจะ
ที่เต๋อ ที่เงียง
กำลังเงียงแมวกำลังเงียง
กำลังเหงียงนะครับ ทำไมหน้าใหญ่จุง
เงียง
ทำไมต้องเงียง ว่าบ่ได้เอาเสียมอ่ะ บ่ได้ขุดกระปู อะไร เอออะไร
เจ็บ
ไป บัดบัดรอบไปแห้งบ่บ่มา
ลูกไม่เงียงเขามาเขามาแล้วลง
เคยมาแล้วคนละ
ลงน้ำเออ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 
จอด หอดแล้ว
เอ้ยเอ้ย
แต่ว่ามันคือบอกว่ามีลมหรอก
ยังเรียนอย่างเดียวร่มเด้ง เอาลงวะ เอาลงครับ สวัสดีครับหนุ่มต้นคนอุบลครับพี่น้องวันนี้ก็ พาลูกมาเรียนว่าวพี่น้อง อยู่ ทงอยู่หน้าเฮานะครับ เพิ่นเรียกร้องหลายมือนะครับเพิ่นว่าเพิ่นอยากมาเรียนว่าวเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่ง ว่าวเนาะ ว่าวก็ว่าวเคยว่าวนี่ก็เกิดว่าวจุฬาบ่คือว่าวอยู่ ว่าวปักเป่าครับ ฮะ ว่าวหางปลาครับ ผมก็บ่ชำนาญปานใดเนาะ จะไปติดตามรับชมเนาะพี่น้องเนาะ นี่เซียนเกิดเซียนเต๋อครับเป็นคนแลนครับแม่เป็นคนโยนครับ ไปพี่น้องไปไปเบิ่งกันครับมาสัมผัสเซียนเกิดครับ ว่าเซียนเกิดมาเรียนว่าวยังครับ ครับ นี่ครับรถแกว่าครับรถ วีโก้คอยาวครับ เซียนเกิดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หันหน้ามาเลยครับบ่เห็นหน้าครับ
สวัสดีครับ
เอ่อ ว่าวยังครับนี่
บ่อหางปลาครับ
โอ้เสือกจังไหนครับมันนี่เอามาจาก หาไหนบ่ครับ
สองครับ
สองไหนบ่ครับ
ครับ
คิดว่าขึ้นอยู่บ่ครับ
บ่อครับ
นี่ครับ พอหางปลาครับ ของเซียนเกิดสีสีใสเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวรอจังหวะก่อนอย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลมมาอยู่ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ หนึ่งสองสามไป เอาครับนี่ โอ้ไปแล้วครับนี่ เอา เอาเกือบแล้ว โอ้ยเกือบมันซักหัว เสาเหล็ก นี่ว่าวเจียนเต๋อครับพี่น้องนี่ สีฝาครับว่าวหางปลาครับ คุณครับเจียนเต๋ออยู่พูนครับเดี๋ยวสีซูมให้เบิ่งน้องพี่น้อง
ไป ไปเลย เร็ว
เอาครับ ขึ้นนะครับ แล่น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  เอาหัวหัวซักอีกครับ โอ้ โอ้พูนครับผมตกอยู่พูน
ตามันแลนลงไป
โอ้ตกตกแบบหัวซักอยู่ครับ ไป เอาครับนี่ไปแล้วครับนี่ ได้ล่ะ โอ้ โอ้ โอ้ยมันมาขึ้น ครับ
หัวซักตลอด
หัวซักทั้งสองลำครับนี่ ไอ้สาวเล็กไปกูว่าวครับ โอ้โหโอ้ขึ้นอยู่เด้อ
เสียงมันดีกว่าอย่างเนาะ
โอ้มันมีแห้งอยู่เด้อนี่ ใส่ก็บ่ติวลม
เสือกบัวเทิงหลบ
เสือกมันสั่นโหด
เบ้อบ้าปักเป่า
นี่ครับเจียนเต๋อครับกำลังไล่เสือครับนี่
พี่พี่มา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 อยู่นี่
ไปแล้วครับ
โอ้ บาวเซียนเตยคือคืนดีนะ
พูดแล้ว
คือบ่ได้เสือกใส่บักเสือก
โอ้ โอ้
แล้ว
โอ้ย
อยู่ล่องมาแล้ว
ครับสาวเล็กกำลังสิ เอาเสืออีกที่หามหาม
ไล่เสือกอีกก็ดอกโอ้มันลมมัน
ไล่เสืออีกมันสั่นโหดนั่น เอ้าไปยัง เอาไล่ออกซะก่อนให้เกิดไปไล่ให้มันเกิด
โอ้พร้อมจะคืนแล้วได้นี่
ครับว่าวหางปลาสีน้ำเงินครับของเสียนเต๋อครับนี่
เกิดบ้ายังนี่ บ้ายัง
เบาเธอไม่ต้องกู
กัน
ขึ้นนะครับ
เราว่าไรเสือกจะได้เสือก
เออนี่ครับ เออ เอาละปล่อยเออไล่เสือกใส่ไล่เสือกใส่
มันมันเขียว
ครับ เสือกเพิ่น จังไหนเนาะนี่เนาะคือสั่นนี่เนาะเสือกนี่เนาะ อ้าวหัวสั่นหัวสั่นครับนี่ต้องงับครับนี่โอ้ย จึก เรียบร้อยพี่น้องจบ หนึ่งสองสามไป โอ้
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เอาดิ
มันบ่ค่อยมีลม
มาหล่ม
มันกำลังสิเล่นบ่
ไป
เดี๋ยวติละ
เสร็จแล้ว ไปสิเลย ลงเรียบร้อย
บ่มีลมเรายังบ่แล่น มันสิขึ้นอยู่แต่ว่ามันบ่มีลม
แก้ว ตัวคนเลย ตัวคนนี่หนก เช่นว่าผู้หญิง เมียงนอตอนนั้นเนาะ
น้อง
นกอันเมียงก่อนนกเขา
เอาเบาคือบ่ขึ้น
หมูผู้เสื่อนคนก็ต้องยางเหลียวเสื้อแดนใจ
หึ
ขนาด
มาหา
ไปวะก็ บุ๊บบุ๊บบุ๊บจะกล้าไป ถึงเต็มอ่ะ
เมื่อยแล้วบ่ หึ
ไปอยู่อื่น
เมื่อยบ่
ไปก่อนซื้อเลย
เมื่อยอยู่บ่
เกิดจะต้องเสียงว่า
เมื่อย เบาคือบ่ขึ้นมื้อนี้
มือนี่ ถ้ามันบ่ลุก
โอ้ยเหม็นปาก
ไปหาดีไม่ได้
เหม็นแขว เหม็นแขวบักอ้วน
เอารถมอเตอร์ไซค์รถใหญ่ไป หนู หนูใหญ่เหรอ ทำตัวอยู่หวยเอาอีกวะ ได้โทรมาถามดูมืออื่นน่ะ ที่เขาไปเอาตอนไหน นี่นะ ที่ไปเอาตอนไหน เจ็ดนี่ ฮะ เออมันมันอันนี้ก็สิอัดให้อยู่แต่ว่าถามมันว่าคือเขาไปเอาตอนไหน มันนี่ว่าไปยิงหรือเปล่า
แลน
โอ้ไต่กับปู พูดน้ำขึ้น
ติดลมแล้ว
เออเอาโอเค
ต้นติดลมละ
โอ้
ลงอย่างสวยงาม <laughs>
โอ้โอ้โอ้
โอ้ขึ้นละค่ะแคบอ้วน
เรียนยังไงแนวนั้น โอ้ยมามันหนักครับ ถ้าแม่นั่น เอาอัน แม่ว่าอัน เมื่อได้ลมไม่แห้งยังเอามาเรียนน่ะเนาะ
อืม
คันคันมันลมไม่แห้งก็เอาว่าอันอันว่าบักเป่ามาเรียนเพราะว่า
ติดหลงง่าย
เออเพราะว่าลมมันไม่มี ถ้าว่าปักเป่ามันติดลมถึงอยู่
ดีหรอ
ฮะ
มามาประกอบเรียน
มืออื่นหมดแล้ว
สนุก
ว่าปักเป่ามืออื่นจะมาเรียนไหม
มันอยู่ลงง่ายวะ
ขันมันลมขันมันลมแห้งยังเอาว่าสนุกมาก ขันมันไม่ลมก็อันเอาว่าปักเป่า เพราะว่ามันหนักมันแลนมาขึ้นเนี่ยขึ้นแม่งก็ลงเนี่ย
เปลี่ยนไหม เขาดูหน่อย
กลับแล
ข้อดูจงเวลากลับแล้ว
ว อ่ะ
ถึงเวลากลับแล้ว
มื้อนี้บ่ประสบความสำเร็จบ่ แล่นว่าวบ่ขึ้น
แล้วเราบอกขึ้นแล้วเราตัวติดลม
เพราะว่ามันหยังเพราะว่ามันบ่มีลม
ว่าเธอติดลม ติดมันขึ้นในสีไปเลย เสียงมันตึงซื่อ มันก็เลยขึ้นว่ะ ถ้าหนูบ่ฮู้หยัง เกิดกับบ่ฮู้ ไปเด้อ
น้องไปไหนนะ
เอ้าเด้อ เหตุการณ์ที่จังไดเอ้าเกิดบ่ฮู้ เหตุการณ์ที่จังได ฮะ เหตุการณ์ที่จังได หุยดอก จะขอกันบ่ฮู้
เริ่มมืดแล้ว
โอ้ถือเอามาห้ามเออ
บ่สนใจแล้วมันแลนเนี่ย อยากเบื่อตัว
เป็นไง
มันจะขึ้นรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเก็บเอาก่อนห้าม
รอแป๊บหนึ่ง ไทยมุม โอ้มืดอ่ะตัวนี้ กำลังเก็บเสือก
บ่ได้ผลพี่น้อง ขึ้นไปก็ต้องงับ แล้วมันนามาแก่ตัวไหม มันหล่มก่อน มันนี้มัน มันมีหล่มตอนนั้นอยาก อยากหน่อยอยากมาครับลูกอยากมาก็เลยพามา
มื้อนี้มาทดทดลองเหรอ
ทดลองทดลองทดลองงาน
ทดลองงาน
มาเอามาเอาไว้ไว้
มืดแล้วเด้นี่
เอ้า นี่มันแก้วสุบนี่ มาถือเอามาไว้